ผิดทางค่ะอันฝั่งนี้มันเป็นฝั่งดูดค่ะออันนั้นล่ะคะอีกฝั่งหนึ่งล่ะคะฝั่งเป่าฝั่งหนึ่งฝั่งดูดฝั่งหนึ่งฝั่งเลียเขาเรียกว่าหวนบ้แค่เฮ้ะจะไม่จะไม่จะไม่พี่เอ็นจะไม่เออจะไม่มันอิงฟ้า ต้องเอานะเป็นดาราต้องเอานะเราได้มาแล้วสามสี่ไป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 ไไปเปี่ยนทำอะไรอ่ะฮะทำอะไรมันหล่นฉันเลยเก็บเอา